ไม่เพียงพลังจิตอาสาที่เกิดขึ้นบริเวณท้องสนามหลวงและบริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวังเท่านั้น คนดนตรีทั้งนักร้องศิลปินและประชาชนจิตอาสาอีกกว่า หนึ่งพัน ชีวิตได้ร่วมกันใช้ความสามารถทางด้านดนตรีเรียบเรียงบทเพลงพระราชนิพนธ์สี่บทเพลงเผยแพร่บนสื่อสังคมออนไลน์ในชื่อเพลงของพ่อ
กับเพลงประสานจากทิพย์วิมานประทานกล่อมใจ
พระบรมสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าที่วาดขึ้นโดยวิสุทธิ์พรนิมิตรนักวาดการ์ตูนพร้อมข้อความเรารวมกันแล้วท่านจะทรงอยู่กับเราเสมอ ได้กลายมาเป็นแรงบันดาลใจให้ชัชวาลวิศวะบำรุงชัยโพสต์ข้อความบอกเล่าความตั้งใจที่จะจัดทำมิวสิกวิดีโอบทเพลงพระราชนิพนธ์โดยมุ่งหมายให้ผู้ที่ได้ชมเกิดความสามัคคีใช้ความรักช่วยเยียวยาความขัดแย้งในสังคม พร้อมเชิญชวนศิลปินและประชาชนเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์บทเพลงด้วยพลังจิตอาสา
แล้วก็มีพี่ๆที่เคยทำงานด้วยกัน พี่ที่ทำ production พี่ที่ทำถ่ายภาพเพื่อนๆพี่น้องช่างภาพก็ยินดีเข้ามาช่วยกันแบบทำคนละนิดคนละหน่อยคนที่ทำอะไรไม่ได้ก็ก็มาช่วยประสานงานมาช่วยมาช่วยดูแลอาหารมาช่วยมาช่วยสร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงานอะไรเงี้ยครับก็สุดท้ายทุกคน เข้ามาร่วมด้วยช่วยกันจนจนแบบผมรู้สึกได้ว่าแบบเอองานนี้มัน มันไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งจริงๆมันเป็นการร่วมด้วยช่วยกันที่ขาดใครไปไม่ได้เลยสักสักคนเดียวอะไรเงี้ยครับ ก็ก็เลยเกิดเกิดเป็นงานใหญ่ๆเกินเกินกำลังชิ้นนี้ขึ้นที่แบบไม่คิดว่าเราจะได้ขนาดนี้แล้วก็คงมีแค่ครั้งเดียวในชีวิตที่ทำได้อะไรเงี้ยครับ
เพจ Facebook We พอกลายเป็นพื้นที่เชิญชวนบอกต่อนัดหมายอาสาสมัครและรวบรวมเบื้องหลังการทำงานที่มีทั้งนักร้องนักดนตรีนักแต่งเพลงรวมถึงประชาชนทั่วไปที่ได้ร่วมลงชื่อไว้ ขอเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยงานดนตรีในครั้งนี้
รักวง เสริมส่งสัมพันธ์ ทูลเถิดเมืองไทย
แล้วก็เป็นโปรเจกต์เพื่อที่จะ มอบให้กับในหลวงของเรา ก็ไม่ต้องปฏิเสธนะครับ ได้เลย ได้รับมอบหมายให้ร้องเพลงแผ่นดินของเรานะครับ ก็เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ยังไม่เคยร้องเลย ผมเชื่อว่าสิ่งหนึ่งซึ่งคนไทยทุกคนทำได้เลย แล้วก็สามารถที่จะทำให้พระองค์ท่าน สบายพระหฤทัยก็คือ การหันมา รักกันสามัคคีกัน
สำหรับของซินนะฮะก็ได้ร้องเพลงพระราชนิพนธ์คือเพลงใกล้รุ่งนะฮะ
ใกล้ยามสา
รู้สึกภูมิใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยที่ที่ทางทีมงานเนี่ยพอ ติดต่อมาก็ก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะที่จะได้เป็นเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ที่ทุกๆคนเนี่ยร่วมแรงร่วมใจกันขนาดนี้นะฮะก็อยากให้ นำเอาคำสอนของท่านเนี่ยมา ใช้ดำเนินชีวิตต่อไปในอนาคตนะอย่างอย่างมีสติแล้วก็ มีพลังในการทำความดีต่อไป
น้อยใจ ในโชคชะตา ไม่เสียดาย
สิ่งที่พวกเรากำลังทำอยู่ผมเชื่อว่ามัน มันสะท้อน เห็นถึงความรักที่พระองค์ท่านมีให้กับพวกเราประชาชนชาวไทยมากมายขนาดไหนเราถึงได้สะท้อนกลับพวกเราเป็นแค่เหมือนกระจกเงาบานเล็กๆที่สะท้อนพระองค์ท่าน เพราะสะท้อนความดีของพระองค์ท่านครับผม
เพลงพระราชนิพนธ์เป็นเพลงที่ร้องยาก แต่ว่าถ้าเราลืมเรื่องความยากความง่ายไปนะคะแล้วเราเหลือแต่ตัวเพลงเหลือแต่ ความรู้สึก ความหมายของเพลง โดยเฉพาะยิ่งสายฝนที่พี่ร้องนะคะ ฝนมันก็ตกลงมาเลยอะแล้วก็รู้สึกว่า ฝนทำให้เราอยู่ได้
ได้ยินเสียงแววดังแผ่วมาแต่ไกลๆชุ่มชื่นหรือไทย หวานได้จะปาน
ฟังเสียงบรรเลง กับเพลงประสาน
ในฐานะที่เป็นนักดนตรีครับก็เคยฟังพระราชดำรัสของ พระองค์ท่านนะครับที่บอกว่านักดนตรี จะต้องใช้ความรู้สึกแสดงออกมาเป็นเพลงมาเป็นสิ่งที่เราถนัดครับแล้วก็แต่สิ่งที่เราแสดงออกไปนั้นน่ะก็คือเป็นความรู้สึกที่ พอทำเพลงทำดนตรีให้คนอื่นได้ฟังแล้วก็เกิดประโยชน์กับคนอื่นด้วยคือคนอื่นได้ฟังแล้วรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อชีวิตคนที่ได้ฟังด้วยก็คือความจรรโลงใจนั่นเองครับก็รู้สึกว่าสิ่งนี้แหละที่เอามาเป็น เป็นวิธีคิดและก็วิธี นำเสนอผลงานของตัวเองครับ
พวกเขาใช้เวลาหนึ่งเดือนเต็มในการผลิตผลงานเพลงของพ่อ ซึ่งมีการบันทึกเสียงเกือบ สามร้อย ครั้งกับเครื่องดนตรีนับร้อยชิ้นและผู้คนมากกว่า หนึ่งพัน คน
ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ
พลังที่เป็นหนึ่งเดียวในการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชคือเบื้องหลังความสำเร็จของการสร้างผลงานเพลงของพ่อ และพลังความเป็นหนึ่งเดียวที่เกิดขึ้นจากความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้อาจจะเป็นพลังสำคัญในการนำประเทศไทยเดินต่อไปข้างหน้าอย่างยั่งยืน
ไทย